สวัสดีค่ะ <laughs> คลิปนี้ ถือว่าไปตามงัวค่ะงัวดื้อ งัวหนีมา หน้าเพิ่นนะคะคุณน่ะ งัวโดดหัวเจ้าว่าโดดตรงไหนหัวเอาลอมดีดีได้หน้าเจ้าของเนาะคุณน่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งขาลูกลูกกับอัน อีกตัวแม่หนึ่ง พากันหน้าหีบไปค่ะหน้าปืนเพิ่นน่ะเห็นบ่ ขี่ดื้อไปแบบนี้น่ะ งัวดื้องัวดื้อ คลิปนี้ตอนงัวดื้อ <laughs> ก็เลย สิมาไล่งัวขึ้นหน้าอยู่ของอ่ะ ดีได้เลยเพิ่นมไม่เขาอ่ะเพิ่นเอาเขาออกแล้วนะ หัวสามสี่สั้น จ้าว่าออกมองไหนคะ นี่ค่ะ หมดคำสิเว้า หมดคำสิเว้า <laughs> แต่สร้างคัก ว่านะ มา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  คิดดื้อคิดดื้อคิดดื้อ งัวเพิ่นกับมีนะคะหลายตัวเพิ่นงัวเพิ่นไปสิบตัว งัวเจ้าของสามตัวหนึ่งตัวใหญ่สองตัวน้อยนะคะ สมาดื้อแท้ข่าวว่าแล้ว มา มันตบตี ก็หลวงตัวหนึ่งเนี่ยค่ะก็หลวงตัวหนึ่ง ขึ้นพระเจ้าดีบ่ได้สี่เดือนได้มั้ง เดือนที่สี่เดือนเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่า หกเดือนเนาะขึ้นเพิ่น แต่มันดื้อจังเลยอ่ะ <laughs> มันไม่น่าเลี้ยง ไอ้กี่นี่ไอ้กี่ไม่น่าเลี้ยงเลยไอ้กี่เนี่ย ไปเข้าบ้านเลย ไป คุณก็เพิ่นค่ะ หมักหลายป้ายางความ <laughs> โอ้ย ไปครับคุณไป ข้ามคุณเข้าบ้านเลย ไปเนี่ยค่ะ หัวเจ้าของค่ะถ้าแกนจึงหัวเพิ่นนี่ ไปเข้าบ้านเลย มามี สิบตีเด้ เอ้ย ไกลเถอะฮะ มันมาไกลว่ะ มาไกลเด้ เฮ้ยเนี่ยตะกี้นี่เด้เอ๊ะเอ๊ะ ไป เอ๊ วันนี้ทางข้าวเสาด้วยค่ะวันนี้หมาตายนะคะหมาประคองนะคะ ประคองที่ลงคลิปมาให้บ่อยๆนะคะ ถึงรถตำไหมคะเลือดอาบตายซับจนว่าแข็งไม่เห็นนะคะ เด็กน้อยยี่บ้านมาบอก มามา มาตัวเก่งของเราเนาะมันเกิดรายการคนที่ดอก แต่ว่าเราได้เหมือนเขาเป็น เป็นกาดนะ เป็นบอดี้การ์ดเขาเนาะ อันนี้โอ้ยตายจนมาแข็งแล้วค่ะ อยู่ถนนนะริมถนนนะ สงสาร บักทองมากเลยกับผลทองนะ น้องสาวจนมาหายเดี๋ยวเขาก็หายในอยู่ตรงว่า เนาะเขาเลี้ยงยังเขาก็หักกันนั่นนะสินะยังเลี้ยงงัวเสียก็หักมันอยู่เด้ แต่มันก็สัญชาตญาณสัตว์ขี้ดื้อ <laughs> มันบ่ฮู้ว่า หมุดหัวออกมาได้ยังไงอีกแล้ว โอ้ยงัวตั้งหลายสันยังหมุดออกมาได้อยู่ฮะ ก็มีนกด้วยนะนะ นกคล้ายๆนกไหม อันนี้ต้นหมากสมมอด้วยค่ะ เดี๋ยวแบบไปเบิ่งต้นหมากสมมอ หน้าเพิ่นได้เนี่ยหน้าโตเด้ หน้าเพิ่นหน้าเพิ่น โอ้มีหน่วยตัวนี่ มีหน่วยอยู่มีหน่วยอยู่ นี่ค่ะ ต้นหมากสมมอ ส้มมอส้มมอ <laughs> เป็นยาเด้พี่น้องโอ้ยบักหลายเลยล้นนั่นล่ะ ล้นล้นล้นนี่ โอ้โหบักหลายนะล้นเต็มพื้น <laughs> เป็นคือบ่เก็บ นี่ผู้อยากได้บ่นอ กระเป๋าเสือเลยค่ะ มีคนอยากได้ไหมเนี่ย ขอได้ด้วยจ้า ลน สมอสมอ ใส่กระเป๋าเสือ ปล่อยงัวไปแล้วงัวเขาช่องไหนบุเนี่ย <laughs> คงเอาไปงัวไปเขาป้องไหนเอาสีน้ำเบิ่งปองงัวเขาอยู่ เอาสมอก่อน ข้างในก็มีก็ให้เข้าไปหรอก เอาละแค่นี้แหละเอาลูกนี้ลูกนี้ นี่ฮะ ไปตามวัวดีกว่า ยังผ่านป้านเขา เป็นแก้วดาวตะลนแหละได้นี่ มารถเกี่ยวแนวแต่ก่อนห้องเป็น ไหนอะ ไปไหนแล้ว <laughs> ไปเห็นว่าเห็นแต่เห็นแต่ตัว ตัวแม่ มันหลอดมากไปไหนนะ ตามตัวนั้นอยู่นั่นเลย โอ้ย ฟองมันเข่ากันเนี่ย เขามาหน้าเพิ่นเนี่ย หลอดช่องไหน ไปเลยไปเลย ขนาดล้อมดีอุตส่าห์ว่าสบายใจล้อมดีแล้ว มันยังหลอดได้อยู่ค่ะ ไปไปไปครับคุณไป เร็วเร็ว คอกคอกคอกเลย คุณนี่อย่าห้ามมาตายมีทุกวันนะคะ มีทุกคันนาเลย เห็นเขาเหมือนอะไร <laughs> เขาอะไรมันกระยุดน้ำเนี่ยหัวกันนะ ไอ้ยังหัว มันไปแล้ว มันเรียนได้ค่ะเรียนได้ เดี๋ยวก็ป้องไหนเอา จะได้ดูว่าจะมาซ่อมนะคะ มาซ่อมมองที่มันออกมานะคะ ไปไปเลยไปเลยตัวดีน่ะ ตัวดีไปเลยตัวดีอ่ะ ไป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 เข้าไป ออกมาแล้วจะเข้าได้เนี่ย ไปไปไป ไปเลย ไป ไปเลยไปเลย พี่เกไป ถึงตัวถึงตีนะ ไป เดี๋ยวเถอะ ไปเลย หยุด หยุดหยุดหยุด เขาออกมาไหนสิเดี๋ยวอ๋อปองนี่ค่ะนั่นเห็นแล้ว นั่นค่ะ หูแล้วหูแล้วจุดออก จุดออกจุดเขา หุ่นสุดย้วย เบย คำคูณจะไปไหนคำคูณ ฮะ ไปเลยไปเลย ไปไปไป เอ๊ นะโอ้โหเหมือนไงลวดน้ำขาดไปเส้นหนึ่ง เฮ้ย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  พี่น้อง นี่แหละค่ะป้อง ช่องช่อง ช่องหัวรอด นี่ค่ะ ลวดน้ำขาดด้วยค่ะเต้น โอ้เธอเนี่ยมาก ที่ไหนมากลวดน้ำค่ะ บูเลยไหมคะ เก่งมา บูมาเลยบูมาเลยเหยียดไหล ซีเสียนนะคะว่ามันธรรมดา ปึ๊บ เนี่ยค่ะ สี่เส้น <laughs> สี่เส้นสี่เส้นนี่นะคะขอเวลาสอบจะเข้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เหนื่อยจ้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะ กับ สอมหัวจ้าคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะบางทีก็ไร้สาระนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ